วันนี้อยู่กับผมคิมบางกอกน้อยนะครับ อยู่ในช่วงของการแนะนำพระเครื่องนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปอีกนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเหรียญเสมาปี 2517 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญกันเลยครับไป
เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเสมาสร้างปี 2517 นะครับ เนื่องในโอกาสฉลองอายุครบรอบ 88 ปีของหลวงปู่โต๊ะนะครับ จัดสร้างด้วยกันทั้งหมด 5 เนื้อนะครับ จัดสร้างด้วยกันทั้งหมด 5 เนื้อ มีเนื้อทองคำสร้าง 199 เหรียญ เนื้อนาคสร้าง 50 เหรียญ เนื้อเงิน 500 เหรียญ เนื้อนวะ 1,500 เหรียญ และเนื้อทองแดง 20,000 เหรียญนะครับจำนวนการจัดสร้างก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำการพิจารณาเหรียญรุ่นนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ดูด้านหน้าดูที่ใบหน้าหลวงปู่นะครับ ใบหน้าหลวงปู่จะต้องติดชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือนะครับคมชัดแล้วก็พลิกด้านหลังครับนะครับ ตามขอบขอบเนี่ยนะครับเขาจะมีรอยเก็บตะไบนะครับ มีรอยเก็บตะไบนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงหูเหรียญนะครับ หูเหรียญจะเรียบตึงนะครับ มีรอยเก็บตะไบนิดนึงนะครับเนี่ยครับตามขอบนะครับเนี่ยเก็บตะไบหมดเลยนะครับ ตามขอบเหรียญเห็นไหมนะครับ จะมีรอยเก็บตะไบจากรอยปิ้นนะครับเขาก็จะตะไบเก็บงานเพื่อความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผิวเหรียญเนี่ยผิวเหรียญเขาจะเรียบตึงเลยนะครับถ้าสังเกตดีๆนะ ตรงนี้จะมีเหมือนเงี่ยงเล็กๆนะครับ จะมีเหมือนเงี่ยงเล็กๆขึ้นมานะครับบางคนใช้พิจารณาเป็นจุดจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวตัดข้างกันนะครับ ตัวตัดข้างเหรียญนะครับตัวตัดข้างเหรียญจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นการตัดหยาบอย่างนี้เลยนะครับ ตัดหยาบตัดแล้วฉีกนะครับ จะมีรอยฉีกนะครับ บางเหรียญจะเห็นได้เลยว่าเหมือนมีรอยฉีกแบบว่าตรงกลางนะครับ ฉีกตรงกลางเหมือนเห็นเป็นเหรียญซ้อนเลย ในบางเหรียญก็จะเห็นนะครับนี่เอียงเอียงเอียงมาตรงนี้นี่เห็นไหมครับ จะมีรอยฉีกเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะครับเบื้องต้นการพิจารณาก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับจะพิเศษนิดนึงก็จะเป็นเหรียญที่เขาเรียกกันว่าเป็นเหรียญลายเสือนะครับ เห็นไหมเห็นผิวไฟตรงนี้ไหมครับ จะคล้ายๆเหมือนลายเสือนะครับนี่นะครับ ด้านหลังก็จะมีผิวไฟคล้ายๆลายเสือนะครับ ก็จะแบ่งโซนกันประมาณนี้นะครับ จะแบ่งเป็นผิวไฟปกตินะครับ ผิวไฟอมรุ้งนะครับ ม่วงอมรุ้ง หรือว่าจะเป็นผิวไฟที่เป็นคาดลายเสือแบบนี้นะครับ ราคาเล่นหาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ มีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะรุ่นนี้นะครับ อยากจะปล่อยหรืออยากจะแบ่งปันนะครับ ส่งมาได้ทาง Line @kim168 นะครับ หรือว่าจะเป็นทางเพจบางกอกน้อย FC นะครับ หรือจะเป็นทางช่อง YouTube นะครับ บางกอกน้อย FC นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีรับเช่าเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ